หลังที่สองนะครับ ฝนกระตกเพราะฝนนะครับ นะครับ มาพี่น้อง พาใส่เบ็ดปลามานี่พามาใส่เบ็ดปลา เหยื่อปลาหน่อยนะครับ เบ็ดมาหาหลังมานี่ มาลุ้นกันว่าที่มันบ่นะครับ นี่นะครับเหยื่อ เป็นพวกปลาสอดปลาติ้วนี่แหละครับ เหยื่อนะครับ เดี๋ยวไปใส่เบื้องตอน ใส่ปักเบ็ดไว้นะครับ นะครับ หลังแรกนะครับ ใส่ร้อยไว้นี่แหละ นะครับ กินแนวแนวแนวนี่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  หลังแรกนะครับเอาไว้นี้ เดี๋ยวมาดูหลังต่อไปครับ หลังที่สามนะครับ หลังที่สาม ใส่เตะขอนใหม่นี่แหละครับเดี๋ยวปานมาลีนี่ ผลลิ้นพอดีเลยครับ นี่แหละมาดูกันนะครับผมนะครับ หลังที่สี่ครับ หลังที่สี่ เนี่ยหลังนี้เป็นตะคืออยู่ด้วยเนี่ย ครับ หลังที่สี่นะครับ หลังที่ห้า ครับ หลังที่ห้าหลังสุดท้ายนะครับ มาลุ้นน้ำกันนะครับมือเสา สีมันบอลนะครับ ครับใส่ครบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ หาหลังนะครับ เดี๋ยวมืออื่นมาลุ้นน้ำกันครับผมสีมันบอนะครับ รอรับชมครับผม